ปานใจม่วนก้นครัวสวัสดีจ้า หวายย่อพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ปานใจกะสิพาหมู่เจ้ามาม่วนก้นครัวคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ตี้เฮ็ดหยัง มื้อนี้สิมีเมนูสเต็กมาสู่พี่น้องกินจ้า สเต็กที่ว่านี่ก็คือเป็นสเต็กถาดคอมโบเด้อพี่น้องเด้อ เป็นสเต็กถาดน้อยๆตะมุตะมิน่าฮักของร้านเลยจ้า ถาดนี้เหมาะสำหรับกินอยู่ประมาณ สองถึงสาม คน แต่หาลางเทื่อน่ะ ลูกค้าก็สั่งกินผู้เดียวเบิดพี่น้องข่อยละงืดเงืดถาดบักใหญ่ แล้วมาเบิงพี่น้องระหว่างที่เบิงนี่นะ ปานใจก็สิมาจ่มสู่พี่น้องฟัง ระหว่างที่จ่มปานใจก็สิทอดไส้กรอก เออย่างไส้กรอก ทอดเฟรนช์ฟรายแล้วก็เบิ่งพ่อใหญ่พ่อครัวทอดปลาดอรี่แล้วก็ย่างสเต็ก pork chop กับหมูสันนอกเนาะจ้า เว้าพื้นหยังติเว้าพื้นหมู่ครีเอเตอร์นำกันนี่แหละพี่น้อง ข่อยละมานายหลาย คนมักเว้าพื้น ย้านแต่คนอื่นได้ดีกว่ากันข่อยบ่มีอิหยังดีลื่นหน้าลื่นตาหมู่เจ้าดอกบ่ต้องไปเว้าพื้นพี่น้องจ๋าหาลางคนหาลางคน ก็เว้าพื้นข่อยก็ไปเว้าพื้นไกลๆแหน่ เว้าพื้นข่อยสู่หมู่ข่อยฟังน่ะ มันก็กลับมาเว้าสู่ข่อยฟังคันมาเว้าสู่ข่อยฟังอ่ะข่อยก็เป็นศูนย์ศูนย์อยากไปเว้านำอยากบวกพร้อมบวกว่าซั่นดอก <laughs> กะบ่บวกดอกพี่น้องข่อยก็เว้าไปซื่อล่ะตามกระเยิมข่อยบ่เป็นหยังจ้ะบางเทื่อเพิ่นก็บ่ทันรู้จักข่อยดีพอเนาะบางฉากบางตอนอยู่ในไอ้ คลิปอยู่ใน เฟซในเพจที่ข่อยแสดงขึ้นมามันก็บ่แม่นตัวจริงข่อยทั้งเบิดพี่น้อง เรื่องขี้ซอตอแหลน่ะเป็นเรื่องสมมุติ <laughs> มันมีบางอย่างที่บ่ได้สมมุติพี่น้อง <laughs> มันเป็นเรื่องสมมุติพี่น้อง มันเป็นเรื่องเซตขึ้นมาทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงข่อยบ่แม่นคนแบบนั้นก็อย่ามาว่าข่อยไปทั่วทีปเอาเว้าเว้าเว้าไปก็พ่อใหญ่พ่อครัวทอดปลาขึ้นเรียบร้อยแล้ว งามบ่พี่น้องเหลืองอุ้ยหุยหอมกรอบบ่ซั่นเด้กรอบนอกนุ่มในหอม แล้วก็แล้วก็ย่าง pork chop กับสันนอกหมูเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ยกมาหน้าร้านนะพี่น้องเนาะพนักงานก็สิจัดใส่จาน พนักงานไผติข่อยแม่นบ่วะ <laughs> มีอยู่มีพนักงานอยู่ แล้วก็มียาหม่องขวดหนึ่งยาดมขวดหนึ่งน่ะ เอาไว้ดมยามหูว่าหมู่นินทาแล้วเหลือใจ ดมจักสองฟืดก็ต้องสดชื่นขึ้นพี่น้อง พอได้มีแฮงสู้ต่อ อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ห่างเทื่อก็เป็นเรื่องสมมุติดอก บุคลิกข่อยมันบ่แม่นคนแบบนั้น เป็นคนหูผู้ดีคือหยังนี้บ่แม่นคนขี้ส่อตอแหลเว้าพื้นคนได้พี่น้องจ๋า เอาส่ำนี้ล่ะจ้า